psi ชัด 1,000,000% โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับการสะท้อนมุมมองในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะจากเบรกที่แล้วเนี่ยที่เราได้พูดไปเรายกตัวอย่างเป็นเพื่อนช่างละกันคนที่อยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเรานะคะเป็นคนที่ทำงานอยู่ท่ามกลางแสงแดดเนี่ยมันจะแบบว่าโอ้โหมีหลายสิ่งหลายอย่างออกมาที่เราไม่ได้ปรารถนาเลยนะคะก็กลายเป็นบุคลิกภาพที่อาจจะไม่ค่อยดูดีนักนะคะทำให้คนที่มาพูดคุยกับเราเนี่ยเขาอาจจะอึดอัดใจแต่เขาก็ไม่ได้บอกเราตรงๆรวมถึงไม่กล้าบอกเราด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาสำรวจตรวจสอบตัวเองค่ะแล้วก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่างนะคะเบรกที่แล้วเราอยู่กันที่ช่องปากแนะนำไปแล้วนะคะควรที่จะหาหมอฟันบ้างนะคะเพื่อให้เขาตรวจสอบช่องปากของเรานะคะเพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงเรื่องของระบบภายในระบบย่อยระบบการทานอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม อืม หลายอย่าง ซึ่งช่างบางคนอาจจะกังวลและขึ้นมาทันทีว่าตายแล้วเนี่ยถ้าเกิดนี่บอกให้ไปหาหมอฟัน ชีวิตนี้เนี่ยคือเกิดมา38เพลาเนี่ย
<chuckles>
ไม่เคยไปหาหมอฟันเลยสักครั้ง
โอ้โหพี
เอาไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะช่างบางคนนะไม่แน่
่
แต่ถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยเกิดหมอเห็นแล้วปุ๊บพังงะเลยแล้วบอกว่าเนี่ยคุณมาหาหมอฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะจะตอบยังไง
อืม
เออ แล้วก็จะมาบอกว่าโอ้โหจริงแล้วคือผมหาประจำมาแหละแต่ว่ามันมีอยู่ไอ้ปีหนึ่งอะผมเพิ่งว่าประสบอุบัติเหตุที่ปากเนี่ยปากมันแตก
อ่า อืม
ก็เลยเนี่ยค้างไว้เนี่ยประมาณ2-3 ปีเลยไม่ได้มาหา
ค่ะคนส่วนใหญ่จะไปหาหมอฟันก็ต่อเมื่อตัวเองปวดตัวเองเจ็บนะคะคือจะต้องรอให้มันเป็นอะไรก่อนค่อยไปทีเนี้ยไม่ต้องรอ
อ่า ไม่ต้องรอหรอกเพราะว่าอย่างนี้ก็คือหมอฟันเขามีจรรยาบรรณเขาคงไม่เขียนวันนี้ขี่หินปูนคนนี้มาเหม็นมากอะไรเงี้ยเขาคงไม่ทวิตเตอร์บอกใครแน่นอนไม่มี
ไม่ แต่นอกจากเรื่องของฟันเรื่องของช่องปากแล้วมันจะตามมาด้วยเรื่องของน้ำลายค่ะบางคนไม่รู้ตัวว่าเวลาตัวเองพูดเนี่ยยิ่งพูดเยอะๆในการ present ลูกค้าอย่างเงี้ยน้ำลายแตกฟองโดยไม่รู้ตัว
ผมก็เป็น
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าเราอ่ะบางทีพูดไปแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไง แต่มาวันหนึ่งเนี่ยเผอิญว่าพูดไปแล้วสักพักเนี่ยมันมีอาการประมาณว่าเอ๊ะอยู่ๆพูดไปแล้วทำไมคอแห้ง
ค่ะ
ทำไมพูดไปแล้วทำไมเจ็บคอทำไมพูดไปแล้วทำไมเกิดมีอะไรมาติดมุมปากไม่รู้อ่ะก็รู้สึกไม่มั่นใจไปปาดดูปรากฏโอ้โหน้ำลายมาแตกอยู่ตรงมุมปากเยอะมากจริงๆแล้วคือเป็นอาการภาวะขาดวิตามิน
อืม อืม
แล้วก็สิ่งพวกนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในพวกเพื่อนช่างเลย
ค่ะ
นอนดึก แล้วอะไรอะ ทานน้ำน้อย
ใช่
ขึ้นไปบน กลางแจ้งก็เจอแดด
ใช
แล้วก็คือขับรถก็คือหลายๆที่เนี่ยก็คือเกิดอาการเขาเรียกว่า
่
dehydrate
อืม
dehydrate ก็คือว่าเสียน้ำ
อืม
และบางทีก็ยังบอกการกินก็รีบๆ
ใช่
ไปกินข้าวหมูแดงกินข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอยู่แค่นี้แหละแล้วก็เจอร้านตามสั่งก็กะเพราไก่ไข่ดาว พอกินอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยนะมันจะเกิดภาวะที่บอกว่าคือขาดวิตามินอย่างต่อเนื่องแล้วนี่ไงพอบางทีเราไม่รู้ปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าเนี่ยอยู่ๆถามว่าคุณแล้วคุณไปคุยมาเนี่ยแต่คนนี้พูดมาครับเหมือนลาวามันลาวามาปุ๊บปั๊บปุ๊บสักพักนึงคือว่าเราจะทำหลบเราก็ไม่กล้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้ว่าบอกว่าเนี่ยเรากำลังทำให้เสียมารยาทแต่
<laughs> มันเอา <laughs> มันจะมาพุ่งใส่หน้าเราหรือเปล่า อืม
เรื่องพวกนี้ที่มาพูดให้ฟังคือมันไม่ตลกตรงที่ว่าถ้าสมมติว่ามันไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพเราแล้ว
ค่ะ
เปลี่ยนเถอะครับ
อืมนะมันเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่างนะคะอ่ะลงมาแล้วนะคะก็มาอยู่ที่ร่างกายของเราแล้วแหละนะคะแน่นอนเลยว่า
นี่ เมื่อกี้ลืมพูดไป
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยพี่แล้วผมจะรู้ไงว่าผมเป็นคนพูดน้ำลายแตกฟอง
ดูก็พูดต่อหน้ากระจกไหมอะ แต่ระยะเวลามันอาจจะต้องแบบว่าสักพักหนึ่งไหมก่อนที่แบบว่าน้ำลายมันจะแตกฟองอะค่ะ
ลองยืนหน้ากระจก ก็อย่างที่บอกก็คือคุณลองจำลองพูดสักแบบมาว่าเนี่ยสวัสดีครับพี่ผมวันนี้ผมจะมาเสนอจานดาวเทียม PSIO2 ดิจิตอลนะครับซึ่งมันมี
เหมือนว่าลองซ้อมไปด้วยเลยประมาณสัก15 นาที
อย่างนี้ แล้วก็ นั่นส่องดูเลยโอ้โหมันมีกี่ดวงใช่ไหม แล้วก็มันจริงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าลองง่ายๆนะบางทีบอกพี่ผมมองไม่ค่อยออก
<laughs>
แปรงฟันแล้วยังไม่ต้องบ้วน
ค่ะ
ให้มันมีเศษของพวกไอยาสีฟันอยู่นะ
อ่าฟอง
ตอนพูดออกมาเนี่ยเห็นเป็นดวงอะไรแบบนี้เป็นขาวๆชัดเจนนะครับเราคือคุณอาจจะต้องปรับคำพูดใหม่
<laughs>
ส่วนบางท่าน
อ๋อ
ฟันหลอ
โอ้อันนี้ไม่มีกันศาสตร์เลยนะ
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้คือเข้าใจได้
เออ
ก็เวลาพูดก็แบบว่า ก็เมื่อกี้ไงจำได้ไหมเราเคยพูดเทปก่อนนู้นว่าคุณเป็นคนมีความมั่นใจวิธีต้นก็เอาเรื่องฟันคุณมาล้อซะก่อน
ค่ะ
ให้ลูกค้ารู้ว่าอ๋อนะเขาพูดอย่างนี้บางทีอาจจะมีหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพี่เตรียมหลบ
อืม เออก็
อะไรเงี้ยก็จะได้ตื่นเต้นกับผมดี ก็ว่ากันไปขำดี
เออก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งอ่ะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแล้วนะคะมาที่ตัวบ้างคุณเพื่อนช่างจะต้องเป็นคนที่ออกแดดตลอดอยู่แล้วนะคะนอกจากทาครีมกันแดดที่หน้าแล้วทาที่ตัวด้วยนะคะแล้วก็พอออกแดดปั๊บเหงื่อจะมาบางคนเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะเป็นปกติอยู่แล้วนะคะพอไปเจอแดดในงานแรกเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยที่แดดไม่ค่อยแรงมากเหงื่อท่วมเต็มตัวเลย
ต่อไปพกที่อาบน้ำ
ไม่ต้อง
พกพา
กำลังจะบอกว่าอาจจะเป็นแค่ผ้าเช็ดตัวคือผ้าขนหนูเล็กๆไหม
คือบิลเกตกำลังทำอยู่นะแต่ว่าคงไม่ต้องไปรอบิลเกตให้
ทำไมทำผ้าเช็ดตัวเหรอคะ
เสร็จหรอก บิลเกตกำลังออกแบบห้องน้ำเคลื่อนที่ให้กับคนแอฟริกา
อ๋อ อื
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าคือเขาไปทำพัฒนาวัคซีน
ม
เสร็จปุ๊บเนี่ยวัคซีนฉีดป้องกันโปลิโอกับมาลาเรีย
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกไปเนี่ยปรากฏว่าไปเสร็จปั๊บ หมู่บ้านเนี้ยโอเคมากเลยแต่ก็เลยเก็บตุนไว้พอตุนไว้เสร็จปั๊บเป็นไงนี่ ปรากฏว่าที่ตุนไว้เนี่ยไม่ได้ใช้เพราะว่าเสียหมดเนื่องจากความร้อนเขาก็เลยเนี่ย
อืม
ให้อะไรอ่ะองค์การใช้เทคโนโลยีขององค์การนาซานะ
ค่ะ
ทำตู้เย็นที่ไม่ใช้ไฟ
อืม
ก็คือคล้ายๆเป็นกระบอกกระติกน้ำทัพเปอร์แวร์ใหญ่ๆ
อะฮะ
แต่ข้างในเนี่ยคือมันเป็นสุญญากาศ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บวัคซีนเนี่ยมันต้องอยู่ในความเย็นใช่ป่ะ
ค่ะ
สามารถเก็บได้ประมาณ50วันโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย
อืมอาแล้วมันเกี่ยวยังไง
คราวนี้ มันเกี่ยวไงใช่ไหมพอทำกระทำเสร็จปุ๊บทุกอย่างดีหมดปรากฏว่าคือมันมีอยู่อีกหลายหมู่บ้านที่ว่ากลับมาเป็นโรคนั้นโรคนี้เพิ่มเติมสุดท้ายก็คือมาจากอะไรมาจาก
อา สุขอนามัยไม่ดีเออ
มันไม่ดีคือมันไปถ่ายตรงแม่น้ำไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้เขาเลยเนี่ยมีแรงบันดาลใจกลับไปที่อะไรอ่ะ
เออค่ะ
ซีแอตเทิล
ค่ะ
ไป คิดค้นเนี่ยไอตัว
ทำส้วม
ทำส้วมกับห้องอาบน้ำ
อ๋อ
เคลื่อนที่
อืมๆๆ
ซึ่งณตอนนี้กำลังเนี่ยจะเอาไปส่งไปพวกประเทศเอธิโอเปียเคนยาเนี่ย
โอ้ แต่จะให้คุณเพื่อนช่างแบกส้วมไปด้วยนี่ก็ไม่ไหวนะคะอ้าวไม่ดีแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณทำได้ควรจะมีผ้าขนหนูนะคะอาจจะแบบว่าไม่ต้องใหญ่มากหรอกก็พกไปด้วยเช็ดงงเช็ดเหงื่อนะคะเพราะว่าเวลาที่เราติดตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือจะต้องไปสอนลูกค้าในการใช้งานแล้วในการสอนน่ะเราจะต้องอยู่ใกล้เขาอะเออในการแบบว่าบอกว่าปุ่มไหนปุ่มไหนเงี้ยนอกจากกลิ่นปากหน้าผมอะไรแล้วเนี่ยคือคุณจะต้องดูด้วยว่าเหงื่อคุณซกหรือเปล่านะคะ
อ่า เออ
หรือจะมีแบบว่าเอ้ยโคลงโคโลนไปด้วยไหมแต่ไม่ต้องเยอะมากนะเพราะว่าถ้าเยอะมากนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแหละ
เออ พี่ว่านะคือพกอันนี้ดีกว่าคือตอนตื่นเช้ามาเนี่ยทาโรลออนซะหน่อย
ก็ใช่แต่มันพอทาแล้วมันโดนความร้อนโดนเหงื่อไงคะพี่
เออ ก็
มันก็อาจจะเปลี่ยนกลิ่น
อาจจะช่วยได้นิดนึง
อืม
อันนี้คือบางคนเนี่ยที่บอกว่ามีกลิ่นตัวแรงเนี่ยพี่ว่าเขาคงจะเป็นคนที่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวแหละ
อาด้วยบางคนเป็น
น่าจะต้องไปอะไรอ่ะน่าจะต้องไป อาจจะต้องไปบอกเขาตรงๆ
ค่ะ
คือบางทีต่อไปอย่างนี้ละกัน ช่างคนไหนถ้านิกไปทำรายการแล้วคือพอนิกกลับมานะนิกส่ง อะไรอ่ะนิกส่ง พวกโรลออนไปให้ก็รู้เลยนะโอ้เฮ้ยเรามีปัญหาเรื่องนี้ไว้ขอบคุณนิกมากเลยเนี่ย ใช่ไหม
จะบ้าเหรอ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมตินิกกลับมาปุ๊บนิกส่งอะไรนิกส่ง
ยาสีฟัน
อายาทำไมโอ้ยเราเป็นคนที่ปากเหม็นนี่หว่าเราก็ไม่เคยมีใครกล้ามาบอกแล้วลูกน้องก็ไม่กล้ามาบอก กลับมาอีกวันหนึ่งนิกส่งเจลใส่ผมไปให้โอ้ตายห่าแล้วเราเป็นคนที่มีโอ้โหผมสูงแล้ว
คุณ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ของบด้วย
ไม่กอบต่อไปก็อย่างที่บอกไงคือคนที่นิกไปสัมภาษณ์ก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าmentality มีทัศนคติที่เป็นบวก
ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรมี potential มีศักยภาพในการเติบโตแต่เผอิญว่ามันขาดเล็กๆน้อยๆบางทีไปพูดต่อหน้าเอาอยู่ๆนิกไปหาเขาก็ตื่นเต้น
ค่ะ
นิกบอกพี่รู้ว่าพี่ปากเหม็นเนี่ย
พี่โอ้
คราวนี้เป็นไงเขาจะแบบว่าเนี่ย
ไม่
โหกูเหมือนผู้แพ้คือ มันจะไม่ได้ละ
นี่ว่าต่อไปนี้นะคุณเพื่อนช่างอ่ะไม่มีใครกล้าคุยกับนี้แล้วว่า
ไม่ใช่ต่อไปเพื่อนช่างฟังนะเจอนิกถามเลยนิกครับ ผมเนี่ยครับเสื้อผ้าหน้าผมตรงไหนครับบอกมาเลยอ้าวจริงๆนะต่อไปมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นเรื่องโจ๊กแล้วมันจะเป็นเรื่องอะไรสบายๆนิกช่วยตรวจหน่อยครับ วันนี้ให้กี่คะแนนครับจริงไหมต่อไปคุณเจอในงานสัมมนาอย่าลืมทักนิกอย่างนี้แล้วนิกจะมีของรางวัลให้
ไม่ ต่อไปนี้คงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นิกแล้วอ่ะ
นิกจะมีลิปมันนิกจะมีเจลใส่ผมนิกจะมีกรรไกรให้เลยบางคนนะคือกรรไกรนี้ไม่ได้เอาไปฆ่าตัวตายนะคือเอากรรไกรไปตัดผมให้มันเรียบร้อย
จะบ้าเหรออ่ะ
เออ
วันนี้คุณเพื่อนชายนะคะไปตรวจสอบตัวเองนอกจากเสื้อผ้ากินเหงื่อกินตัวแล้วนะคะหมวกก็จำเป็นจะต้องใส่นะเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะแล้วก็ถุงแขนตอนนี้ฮิตมากเลยนะคะนอกจากการที่ป้องกันความดำแล้วเนี่ยมันก็อาจจะซับเหงื่อได้
พี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าไหม
นะคะ
เพิ่งนึกขึ้นมาได้คือบางทีบอกว่าเอ๊ะพอเราปีนขึ้นไปแล้วมันร้อนร้อนเสร็จปุ๊บมันอาจจะมีกลิ่นตัวถ้าเราไปสอนเขาในบ้านแล้วก็คือเกิดมันเหม็นจริงๆอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็เตรียมแผนสองไว้ต่อไปให้นิกเนี่ยทำเป็นซีดีสักซีดีอันหนึ่ง เปิดปุ๊บใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ช่างท่านนี้ ติดตั้งไปแล้วใช่ไหมเนี่ยวิธีการใช้งานง่ายๆของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรา1 2 3ดีป่ะก็เป็นแผนสองให้เขา
ไม่ดีค่ะไม่ดี <laughs> ไม่ดีมันขาดการปฏิสัมพันธ์คุณเพื่อนช่างจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคุณลูกค้า
ใครดูเทปนี้เพื่อนช่างคนไหนอยากจะได้เนี่ยส่งเมลโทรศัพท์เข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเกินจำนวนที่เราคาดหวังไว้นะเราจะทำให้ท่านทันที สาขาด้วยนะ
นอกจากการดูแลตัวเองแล้วนะคะดูแลรถดูแลทีมงานนะคะเราอาจจะต้องไปบอกข้อมูลนี้ให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะเป็นการเผื่อแผ่และที่สำคัญค่ะในการที่จะรีเช็คตัวเองละกันว่าเอ้ยตัวเองมีปัญหาต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าเพราะเราเองบางครั้งอาจจะไม่รู้ตัวสอบถามคนข้างๆอย่างจริงใจเลยนะคะโดยเฉพาะภรรยาของเรานะคะสามีของเราลูกของเราเนี่ยถามไปเลยชัดเจนและตอบอย่างชัดเจนจริงใจด้วย
บางทีมันชินกลิ่นกันแล้วมันก็เลยตอบกันไม่ได้มันลำบากตรงนี้แหละ
โอ้ โอ๊ยตายแล้ว
จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่ง
อืม
นี่สังเกตไหมมันจะมีวิธีการของคนฝรั่งก็คือว่าพอเขาทำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยส่งงานเสร็จปุ๊บเขาจะยื่นแบบสอบถามให้
อ๋อใช่ๆ
พี่ว่าดีเหมือนกันนะคือบางทีเราก็จะบอกว่าเนี่ย พี่ช่วยพี่ครับผมเนี่ยอยากจะพัฒนาบุคลิกภาพของตัวผมเอง
ค่ะ
ผมคิดว่าคือวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่มั่นใจแล้วก็พี่ พอใจในบริการของร้านผมแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่ช่วยสละเวลาสักนิดเนี่ยพี่ช่วยให้คะแนนผมหน่อยได้ไหม
อืมๆๆๆ
ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็น่
เออใช เป็นวิธีโดยอ้อมๆที่น่ารักมากๆเลยนะคะก็ คุณลูกค้าก็จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดด้วยเนาะเวลาตอบเวลาพูดคุยนะคะอะสุดท้ายให้พี่ชาสรุปนิดหนึ่งเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็การดูแลสุขภาพค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมาไม่อยากจะให้เพื่อนช่างคิดว่าเรามาพูดแล้วก็เป็นเรื่องโจ๊ก แล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าคือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เพราะว่าสาระหลักประเด็นจริงๆคืออะไร
ค่ะ
คนที่บุคลิกภาพไม่ดีเนี่ยมันส่อเรื่องถึงหนึ่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
ค่ะ
สองก็คือเรื่องของสุขภาพครับ จริงๆแล้วคือคนที่สุขภาพดีอ่ะอย่างน้อยที่สุดนะกลิ่นปากน่าจะต้องไม่มี
ค่ะ
แล้วก็คนที่สุขภาพดีเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยทุกคนจะค่อนข้างดูแลตัวเองค่อนข้างดี
อืม อืม
คือเอาง่ายๆเป็นคนสะอาด
ค่ะ
อันนี้คือพอเราทำงานไปสักพักอย่างที่พวกเราเจอแหละก็คือสมัยก่อนเราอาจจะไม่ค่อยมีอะไรทำงานเพื่อเงินแต่พอเริ่มมีสักพักเนี่ยคือเห็นไหมคนรวยๆสุดท้ายไปเอาเงินไปทำอะไรไปรักษาตัวหมด
ดูแลตัวเองอืม
ไปหาหมอหมดแต่ทำไมอ่ะวันนี้คือเรายังไม่ต้องไปหาหมอก่อนได้ไหมเราก็คิดว่าเราเริ่มจากการป้องกันเชิงรุกง่ายๆและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยการรักษาสุขภาพอย่างนี้เนี่ยคือมันได้กับเราแล้วก็แน่นอนนะคือส่งผลดีต่อร้านค้าเราด้วย
ใช่ค่ะอะ
อ่า
เรื่องของบุคลิกภาพนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะต้องกลับมาคิดพิจารณาและก็ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นค่ะนอกจากความสวยความหล่อแล้วนะคะการสร้างความมั่นใจในการทำงานก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะวันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ